คำเตือน เด็กและสตรีมีครรภ์รวมถึงคนชราโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เพราะเนื้อหาภายในคลิปอาจจะมีคำหยาบคาย
โอเคครับก็มาอยู่ผม TheMr.Iseeyou นะฮะตอนนี้เราก็จะไปรอบคลั่งนะฮะ ต่อสู้กับจอมยุทธคลั่งหรือไม่นะฮะผมเตรียมของมาเยอะเลยครับเพียบเลยครับอ่ะ นะ ก็เดี๋ยวเราจะดูนะฮะว่าผมจะหาคลั่งเจอหรือเปล่าภายในเวลาสามนาทีนะฮะ ก็ยังไม่มีบัฟเอ่อเจ้าวันมงวันแม่อะไรนะตอนนี้ก็ ผมอัดก่อนนะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนู่นนู่นนู่นนะฮะ สัปดาห์ที่ไกลมากนะ ก็ ส่วนผมเลยขี้เกียจหามากเลยคลั่งครับผมก็ ตีแม่ง นะฮะ ตัวไหนจะเป็นคลั่งเลยฮะตัวเป็นคลั่งคือ damage จะเข้าโจมตีผมเข้าประมาณห้าร้อยบวกฮะ ประมาณสามร้อยสี่ร้อยอ่ะ เฮ้ยสามร้อยเนี่ยยังไม่ใช่คลั่งนะประมาณเออสี่ร้อยบวกเออสี่ร้อยบวกดีกว่านะฮะส่วนพวกนี้ตีเข้าธรรมดาเนี่ยคือไม่ใช่คลั่งแน่ๆครับ แต่ผมก็จะฆ่ามันให้ตายครับกูมันไส้นะฮะ ก็ประมาณนั้น โดยปกติแล้วมายืนที่รูปปั้นเนี่ยก็ได้นะมันจะวิ่งเข้ามาหาเราเองนะแค่เราล่อมานะฮะมันก็ สำหรับอาชีพดาบนะมันดูแป๊บเดียวนะฮะ นี่เห็นไหมเหลือสองตัวแล้ว นะฮะ ก็จัดการเจ้าพวกนี้นะฮะ คือที่จริงมันฆ่าแค่ตัวเดียวเราก็จบได้นะคือให้หาข้างให้เจอก็พอ แต่แม่งผมขี้เกียจหาห้องนี้ไม่มีสักตัวสรุปว่าอยู่ห้องนู้นแน่ๆครับไม่รู้อยู่ตรงไหนเฮียไม่อยู่มุมซ้ายหรือมุมขวานะครับ ยังไงเราเราเราสามารถล่อเออก็มายืนที่รูปปั้นนะเออเฮ้ยอิ่มอิ่มอิ่มเพิ่งกินข้าวครับ เนี่ยก็อยู่ประมาณบริเวณนี้นะฮะ monster จะโจมตีเราประมาณหกถึงเจ็ดตัวนะสำหรับดาบรู้สึกว่าน่าจะประมาณนั้น นะครับถ้ามีตัวตายมันก็จะมีตัวอื่นมาวิ่งเข้ามาแทนนะมาแทนที่นะ คือการใช้ skill หมู่นี่คือดีครับ ดีมากหาหาง่ายดีครับ แต่บางทีมันก็มี ข้อเสียนะถ้าผมมาแบบตัวถึกเหมือนใส่คลุมวันแม่เนี่ยถ้าเป็นปัจจุบันเนี่ยผมหาไม่ไม่เจอ ไปเจอก็ตัวสุดท้ายก็หมดเวลาพอดีนะฮะ แต่บางทีผมกดเอ่อเพิ่ม damage คูณสองอะไรประมาณนี้นะคือมันช่วยเหลือคือโจมตีแรงขึ้นเยอะ นะ คือเจ้าเป็นรูปดาบมันกระพริบกระพริบอีกแล้วกระพริบอีกแล้วรู้สึกว่าจะ damage คูณสองนะ มันน่าจะอยู่แถวนี้แหละครับมันคงไม่ใกล้ไม่ไกลแล้ว นะฮะเราจะสังเกตดู damage การโจมตีครับนั่นไงสามร้อย สามร้อยหกสิบกว่านะ มีหนึ่งตัวที่ตีผมเข้าประมาณสามร้อยหกสิบกว่า อ๋อผมกดย่ามาครับคือย่าย่าบวกสองครับตัวนี้แน่ๆครับเหลือเวลาอีกยี่สิบสองวิผมจะฆ่ามันตายหรือเปล่าเนี่ยเหลือตัวเดียวเลย ทั้งห้องเหลือตัวเดียวครับ เนี่ยกดรัวๆกดมั่วๆที่จริงไม่ใช่ buff ใส่ศัตรู buff ไม่ได้ครับ buff ได้เฉพาะคน เอ็น พี ซี ไม่มีผลครับ เนี่ย เราก็ตีไปเรื่อยๆนะ ห้า สี่สามนี่ตายพอดีครับ นับสามถึงตายครับ โอ้เย้ นานๆผมถึงชนะครั้งนะบางทีแบบมามาหลายครั้งนะบางทีไม่ชนะบางทีผมก็ขี้เกียจหาเหมือนกัน นะ คือบางทีอ่ะเน็ตมันแหลก หมดอารมณ์หาเหมือนกันครับ คือเวลามันก็ลดไปเรื่อยใช่ป่ะแต่เน็ตเรามันอยู่กับที่เลยฮะ คือมันค้างไงมันแหลกมาก นะผมก็พิมพ์ตัวหมอฮิฮิในกิวครับตัวนี้มันกด พิมพ์อะไรไม่ได้เลย นะ ก็เอาเป็นว่าผมขอจบคลิปนี้ไว้แค่เท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปกับผม TheMr.Iseeyou ครับ หาจนสามวิสุดท้าย
ดูคลิปจบอย่าลืมกดไลค์หรือเม้นใต้คลิปนะฮะ แต่ถ้าชอบมากกดแชร์คลิปไปได้เลย แต่ถ้าหากสนใจติดตามข้อมูลข่าวสารกด Subscribe หรือรับสมัครข้อมูลนะครับผม